มาเถิดอมราปาลี รักของเรา ตถาคตได้แสดงแล้วในที่นี้ เป็นรักที่สงบ เป็นรักที่ไม่วุ่นวาย เป็นรักที่บริสุทธิ์ จงปลดปล่อยตนจากความรักทางโลกเถิด
แต่ก่อน ผมของเรามีสีดำเสมือนสีแมลงภู่ มีปลายงอน เดี๋ยวนี้ ผมเหล่านั้น ก็กลายเป็นเสมือนป่านปอ เพราะชรา แต่ก่อน มวยผมของเรา เต็มไปด้วยดอกไม้หอมกรุ่น เหมือนพระอบที่อบกลิ่น เดี๋ยวนี้ ผมนั้นมีกลิ่นเหมือนขนแพะ เพราะชรา แต่ก่อนคิ้วของเราสวยงาม คล้ายรอยที่จิตรกรบรรจงเขียน แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นห้อยย่นลงเพราะชรา แต่ก่อนดวงตาทั้งคู่ของเราดำขลับ มีประกายงามคล้ายแหวนมณี เดี๋ยวนี้ถูกชราทำลายเสียแล้วจึงไม่งาม เมื่อก่อนฟันของเราขาวงามเหมือนดอกมะลิตูม เดี๋ยวนี้กลายเป็นฟันหัก มีสีเหลืองปนแดงเพราะชรา แต่ก่อนแขนของเราทั้งสองสวยงามเปรียบเสมือนไม้กลอนกลมกลึง เดี๋ยวนี้กลายเป็นลีบเหมือนกิ่งแคคด เพราะชรา แต่ก่อนกายของเราเกลี้ยงเกลาดังแผ่นทองสวยงาม เดี๋ยวนี้กลายเป็นสะพรั่งด้วยเส้นเอ็นละเอียด เพราะชรา แต่ก่อนเท้าของเราสวยงาม เปรียบเสมือนรองเท้าหุ้มปุยนุ่น เดี๋ยวนี้แตกเป็นริ้วรอยเพราะชรา บัดนี้ร่างกายนี้คร่ำคร่าเป็นแหล่งที่อยู่ของทุกข์เป็นอันมาก ปราศจากเครื่องลูบไล้ เป็นเรือนชรา พระดำรัสของพระพุทธเจ้า ผู้ตรัสแต่ความจริง เป็นคำจริงแท้ ไม่แปรเป็นอื่น
อัมราปาลี
ชาติศัตรูนี่เธออยู่ที่ไหน